ไอ้คนคนแบบนี้มีพี่ ผมเข้าใจ
นี่ชื่อเรื่องฉายวันนี้นะครับ
หรือเห็นคนอื่นดีไม่ได้ครับ
นี่
อิจฉา
เมื่อก่อนก็เดินดูชื่อเรื่องหนังแบบนี้แหละครับ แล้วดูแล้วก็ตื่นเต้น เราจะรู้จะลุ้นว่าเขาจะฉายเรื่องที่เท่าไหร่ มาลุ้นกัน
อะไร ไอ้ที่ตรงไหนเนี่ย ฮะ ที่เส้นเยอะ
Kira cat doa jim lah
เอ้ยนึกจะโดนแก้วกินทำไมไอ้คือ
เมื่อก่อนมาลุ้นลุ้นดูดูชื่อเรื่องก่อน
นี่ไอ้แมงมุมภาคแรกอะตัวเนี้ย นานแล้วนะไม่เคยได้ฉายเกือบสิบปีแล้วเรื่องเนี้ย
เนี่ย ผมก็ดูครั้งแรกที่เมืองตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะ
ภาคแรกแล้วใช่ ที่แมงมุมหล่น
ตั้งแต่อายุสิบสี่สิบห้ามั้ง
ที่แมงมุมหล่น
ครับ
จะฟังความแตกต่างระหว่าง
ใส่มือแล้วมันกัด
T สี่พันกับห้าพันห้า
เมื่อก่อนก็เดินดูโปรแกรมหนังแบบนี้แหละ ดูแล้วก็ไปไปลุ้นกันว่าเขาจะฉายเรื่องที่เท่าไหร่
แล้วแต่เรื่องนี้ชอบผมชอบมากเลยซาวดีมาก
นักฆ่าดาบเทวดา
เรื่องนี้ ใช่หนังของจอห์นวูไม่มีผิดหวังครับ ดาราดัง ๆ แสดงเยอะนางเอกก็สวย
คนนี้คนนี้ชื่อเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาอังกฤษชื่ออะไรนะ
มิเชลโย มิเชลโย
เออ ชื่อชื่อ ชื่อจีนก็จางซีโยเมื่อก่อนเอ้ยมิเออไม่มิเชลอยู่
มิเชลโย
ทีมันช่วงโควิด เครื่อง
โอ้ใครไปเอาหนังตัวนั้นมาอีกผมเกียดลื้อมันอยู่กูดังมันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีที
ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเขาจะฉายเรื่องไหนก่อนวันนี้
ตัวเท่าไหร่ ทีสี่
พันหน้ามือหนึ่งนะผมว่าประมาณสี่หมื่นกว่า อันนี้ห้าพันห้าก็เจ็ดเจ็ดแปดหมื่น
โอ้
จริงๆนะมือหนึ่งอ่ะ
แพง
ใช่ แต่ว่ามือสองตัวนี้มันราคาไม่ตกไง
อ่าก็
มือสองทีสี่พันเขานิยมเพราะว่ามันเป็น MOSFET ไง ตอนนี้มันเป็นไบโพล่า
MOSFET มันแรงกว่า
เป็นอะไรหนึ่งเก้าสี่สามสี่ห้าพันสองเกรดดำ
ใช่ใช่ มันอ่อนเนาะ
ใช่ มันอ่อนมันอ่อน
คิวซาวเอาไปกินหมด เบส
ผมชอบลูกเบสของไอ้
เบสยาว
MOSFET ของของ 10N 20P อ่ะ 10N อ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้นั้นมันจะดีกว่า
ไม่นั้นก็ไอ้อะไรนะ BUZ 901 กับ 906
มันหาไม่ได้แล้วสิ
มี 901 กับ 906 มีเออมีเยอะ
อ่า
เพราะว่าอะไร มันทนทานไงพี่
เป็นความรู้ MOSFET จะทนทานกว่า
ใช่เปิดยังไงก็ไม่พัง ไม่ oscillate ง่ายอะ
แต่ T ห้าพันห้านี่คิดว่าไม่แรงนะ บิดไปมันเหมือนไม่ขึ้น
ใช่ ใช่ มันอืด
อืมบุ๊บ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 ยังไงไม่รู้
เพราะว่าเขาว่าจะปล่อยออกนะเราทีสี่พัน
T สี่พัน
นี่มือสองก็ซื้อมาสองหมื่นเก้าพอเล่นอยู่ก็ถูก มันคุ้มไงพี่ เวลาเราจะปล่อยออก ได้
มันได้ทุน
ใช่
แต่ถ้า ถ้าเล่นมือหนึ่งไม่ควรเล่น เพราะว่าเราจะต้อง.